เอาเป็นว่าก็ไปดูข่าวแรกกันเลยนะคะพี่กันกับพี่แกนค่ะก็เดินสายโปรโมทเดอะสตาร์ 11 นะคะอย่างที่ทราบปีนี้ไม่ได้อยู่ช่อง 9 แล้วค่ะก็จะย้ายช่องนะคะไปอยู่ช่องวันก็หลายคนก็เมาท์มอยบอกว่ากระแสจะตกหรือเปล่าเพราะว่าตามสถิติเนี่ยเขาบอกว่าเดอะสตาร์ถ้าเป็นเลขคู่นะคะ6 8 10เนี่ยจะดังถ้าเป็นเลขคี่น่ะจะแผ่วนะคะก็ลองสังเกตดูอันนี้เป็นการตั้งข้อสมมติฐานกันนะคะก็ต้องเดินสายโปรโมทกันนิดนึงค่ะเริ่มไปแล้วนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะก็เลยต้องไปถามนะคะสาวน้องแกรนค่ะถึงละครด้วยแล้วก็เรื่องเดอะสตาร์ 11 ด้วยเพราะว่าละครเขาก็เพิ่ง on ไปค่ะสำหรับละครเรื่อง เคหาสน์ดาวซึ่งคู่กับพี่อักนั่นเองนะคะกระแสจะเป็นไงบ้างคู่จิ้นทวนเหมียวแต่ว่าละครน่ารักดีนะคะเป็นแนวแบบวัยรุ่นเลยแล้วก็ถ่ายด้วยระบบกล้องฟิล์มนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะไปดูสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวมีพี่แกรนคนเดียวแล้วก็มีพี่กันมาเสริมทีมค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไปดูพี่กันต่อพี่กันเดี่ยวนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพี่กันนะคะก็ล่าสุดนะคะได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ค่ะเหรียญเงินนะคะซึ่งถือว่าเป็น เด็กหนุ่มอายุน้อยนะคะแต่ว่าก็ได้รับรางวัลตั้งแต่ยังเด็กกันเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงเรื่องเรียนด้วยค่ะก็ได้ A กับ B บวกนะคะแล้วก็ปีใหม่ที่ผ่านมาเขาก็ขับรถไปกับน้องชายค่ะน้องทิว2คนเลยนะคะขับขึ้นเหนือไปเมืองปายแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆมาตอนแรกนึกว่านั่งเครื่องไปเปล่านะคะก็ขับไปแล้วก็ไปขึ้นไปพักที่ภูริปายรีสอร์ทนั่นเองนะคะนี่ค่ะน้องชายพี่กันก็หล่อนะน้องทิวแต่ว่าเรียนแนวช่างๆนิดนึงนะคะออกจะสายโหดนะคะส่วนพี่กันก็จริงๆมีเมื่อวันอาทิตย์ด้วยแต่เราให้ดูสัมภาษณ์ช่วงนี้ก่อนละกันนะคะเพราะว่าจะสัมมนาคุณนะคะอีก2วันที่เหลือก็ยังโชคดีที่ยังทันวันเกิดพี่ฮันวันที่20 21ก็จะได้มาดูกันค่ะว่าแล้วนะคะจุใจกันไปเลยค่ะไปดูพี่กันพี่แกนค่ะเดอะสตาร์ 11 รวมไปถึงนะคะก็ไปดูพี่กันเดี่ยวด้วยเอาใจแฟนคลับเต็มที่ส่วนปฏิทินเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแจกนะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
คือการเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะผู้หญิงในชีวิตจริงอ่ะอาจจะไม่ได้แบบว่า มันจะมีมุมนี้ทุกคนแหละที่จะแบบมีความเพ้อฝันมีความแบบเว่นเวอร์มีความแบบเยอะสิ่งอะไรอยู่ในตัวแบบเล็ก ๆ น้อยๆแต่ละคนไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยโอเคนะแบบว่ากระแสตอบรับอะไรเงี้ยดีค่ะดีตอนแรกเนี่ยกังวลมากว่าจะแบบจะเล่นไม่ได้เพราะว่าแบบเราไปเล่นไลน์มานานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นเป็นคนดีอะไรเงี้ยก็
เขาเรียกว่าคนปกติดีกว่า
เล่นเป็นคนปกติอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าโอ้โห โอเคค่ะมา
เดอะสตาร์ 11มาโปรโมทด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็มา
2G 2G ค่ะรุ่น 11มาแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
รุ่น 5ก็ยังอยู่
เฮ้ย
6ก็ยังอยู่
วันนี้เราจะไม่พูดถึงตัวเลขของรุ่นกัน
โอเค
รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ครับ
ค่ะชีวิตคือก็คือมันเริ่มไปแล้ววันเสาร์
อ่ะ ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมา
เอาโปรโมทดูโอไงวันนี้ต้องแบบดูโอ
ตัว G ตัว G 2G 2G
ครับผมพี่เข้มครับผมพี่เข้ม
ใช่ค่ะสำหรับ The Star นะคะก็ภาคกลางก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะก็เรียกว่าแต่ละคนก็
ค่ะ ค่ะ
มีเสียวอะเราแบบว่ามีแบบว่า
มีแบบ มีลืมแกนอะเอางี้ดีกว่า
น่ารักใช่ไหม
มีเต้นด้วยนะมีสายเต้นด้วยนะ
แต่ผู้ชายก็หล่อเยอะหลายคนนะ
ใช่ค่ะก็บอกกันให้ระวังตัวไว้แล้ว
ใช่ทุกวันเสาร์ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
20:20 ถึง 4 ทุ่ม 20
เต็มเลย
2 ชั่วโมงเต็มๆครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมีภาคกลางใช่ไหมคะจากนั้นจะไปภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็จะเริ่มเป็นคัดรอบแบบว่าตัวแทนภาคอะไรเงี้ยจ่นเหลือ8คนก็อยากให้ตามกันไปเรื่อยๆ
ใช
รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
ก็หลังจาก
ประมาณน่าจะต้นมีนาเนาะ
ที่ ใช่มันต้นมีนาครับน่าจะได้เห็นแบบว่าบรรยากาศที่เริ่มมีการถ่ายทอดสดละเกิดขึ้นนะครับผมก็จะเจอพวกเราด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ไปดูกันไปนั่งดูกัน ก็เตรียมต่อโทเนี่ย เตรียมต่อโทปะ
ไม่รีบเรียนค่ะไม่รีบเรียนเราทำงานก่อน
อ่า
ไม่จริงๆก็ต้องบอกว่าคือถึงแม้ว่าคือเข้ามาเนี่ยก็ยังไงก็เป็นพี่น้องกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่เปล่า
กันนภัทรทำไมเธอมองหน้าฉันแบบนี้ล่ะ ใช่จริงๆ
มาเสริมทีมมาเสริมทีม
มาเสริมทีมยังไงก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วค่ะใช่ไหมคะกันนภัทร
ครับ ใช่ครับแม้ว่าแรกๆอาจจะข่มกันบ้างเล็กน้อยนะครับผม
กันนภัทรนี่เปลี่ยนทุกปีเลยนะ
ให้รู้จักว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเป็นไง
อ่า
แต่พอเข้ามาเป็นครอบครัวปุ๊บเนี่ยรักมากรักมากทุกวันนี้นี่ตีกันตลอดนะ ตีแบต
เออ
<laughs> เตะตลอดนะเตะบอล <laughs> ผมชอบเขาเล่นมาก
มีทงมี เออ
เคหาดดาว
ใช่ดูแบบ
เล่นเป็นตัวเองมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเองมากอ่ะ
มีแต่คนพูดว่าเป็นตัวเองมากคือเป็นอย่างนี้เลย
ผมชอบพี่แดนมากฮะ
พี่แดนก็อยู่กับตะมองเพชรนิดนึง
ผมรักมากผมไอดอลผมฮะพี่แดน
แล้วปากไปแล้วเนี่ยพี่กัน
ผมชอบพี่แดนครับ
เขาใส่ไม่ดีมาก
เป็นคนที่เลียนแบบพี่แดนได้เหมือนมาก
แล้วพี่แดนรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะบอกพี่แดนให้
เดี๋ยวบอกให้นะ
ว่าผมเป็นติ่งพี่แดน
ว่าพี่กันนภัทรนี่
ผมชอบพี่แดนมาก ก็ฝากฮะดาวฮะ
รอดู ได้เลย
The Star 11
ใช่ค่ะ
หายาวไป
ดาวใหม่ใครจะเป็นดาวดวงที่11ของเมืองไทยต้องติดตามนะครับผม